โอ้โหจะลงแล้วจะลงแล้ว โอ้โห โอ้ยโอ้โห เครื่องสั่นทั้งลำอะ 8:14ทุกคนครับ ตอนนี้ออกมาก็เริ่มเย็นเลยนะครับผมเนี่ยเครื่องบินของเรา บันไดเลื่อนที่ญี่ปุ่นเร็วสะใจมากเลยทุกคนดูดิ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเอากระเป๋าก่อน ทางเดินยาวๆ วิวเครื่องบินชอบมากเลย แน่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 มีควันขึ้น8:30นี่จริงๆก็คือ6:30นะครับ ญี่ปุ่นจะเร็วกว่าเรา2 ชั่วโมง ตรงนี้ต่อแถวรับกระเป๋านะโอ้โหยังนานอะ คนเราออกมาข้างนอกจากเช้าสองครับก็ มันเย็นแบบหอบๆอ่ะคือผมหอบแล้วผมมาเจอที่หนาวผมก็หอบหอบหนาวหนาวๆเนี่ยทุกคนดูตัวผมดิคือตัวผมไม่ได้ใส่เสื้อหนาวนะแต่ว่าอันนี้มันก็นับว่าเป็นเสื้อหนาวปะ อ๋อคือตอนนี้ผมไปดูมานะครับคือ12 องศานะความหนาว ก็เดินไปยาวๆเลยเนาะโหผมตัดมาเร็วจริงนะตอนแรกนี่ยังอยู่ที่สนามบินอยู่เลย คือต่อคิวเอากระเป๋ามันนานมากผมต่อ2 ชั่วโมงอะ เฮ้ยคันเราเปล่าอ่ะผมดิบนมอยู่อ่ะ นี่ไงนม คือวันนี้ผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าไงเพราะว่าไม่ได้กินอะไรดีก็กินนมไปก่อน ลืมบอกเลยแล้วเช่ารถไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเราอ่ะก็จะนั่งรถบัสเพื่อไปเอารถแล้วก็เอารถมาขับไปสวนสนุก วันนี้เราไปสวนสนุกด้วยทุกคน ไปแล้วครับทุกคนเจอกันที่ที่เช่ารถเลยนะ ตอนนี้ก็มาอยู่บนรถแล้วนะครับ นี่เช่าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกิน โอ้กำลังจะไปแต่ฝนตกอ่ะคือถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ย มันจะไม่เห็นอะไรเลยไงโง่เซ็ง นี่ทุกคนแต่ภูเขาแถวนี้ใหญ่มาก นู่นดูนู่นก็ภูเขาทุกคน เดี๋ยวรอเราขับรถไปถึงเลยก็อีกไม่นานนะครับ บ่าย 2:29ก็คือเที่ยง29นะครับยังไม่ได้กินเลยเลย เนี่ยทุกคนฝั่งเนี้ยยังดีนะ แต่ว่าฝั่งเนี้ย โอ้โหดูเนี่ยนะเนี่ย นู่นนะครับตรงนี้มัวมัวๆหน่อย เข้าอุโมงค์รอบที่5แล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้เราก็มาถึงที่สวนสนุกแล้วนะคะผมก็เนี่ยผมซื้อตั๋วเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้ฝนตกด้วยนะ อันนี้ใส่ฮูดเรียบร้อยแล้ว คือเราต้องไปยืนแถวๆนู้นนะคะ มันจะมี quest ให้ทำเนี่ย แล้วก็เราจะได้ตั๋วมาฟรีนะ แล้วเราก็เข้าตรงนี้ได้เลยไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนฝนมันจะหยุดนะ รู้สึกนะคะทุกคนรู้สึก ตอนนี้คือไม้เนี่ยเย็นมากเลยนะ เนี่ยครับไม้ผมมันเนี่ยเย็นมาก เฮ้ยทุกคนมันมีกล้องให้ดูด้วยสุดยอด ไปแล้ว ว้าว ว้าว โอ้โห ทุกคนดู กล้องมันสวยนะเนี่ย ปึ๊บ ขึ้น ลงเขาถ่ายสวยนะ เอาล่ะครับทุกคนตอนเนี้ยเราจะเข้าไปเล่นเครื่องเล่นนี้นะก็เดี๋ยวตัดภาพไปเนี่ยไออันตรงเนี้ยนาทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูนะครับก็เดี๋ยวตัดต่อตอนที่มันเล่นเลยแล้วกัน นี้ผมก็ได้ตัดมาตอนเย็นนะครับคือที่ผมไม่ถ่ายตอนที่เล่นเนี่ยเพราะว่าเขาไม่เอามือถือเข้านะครับแล้วพ่อผมเนี่ยก็ได้เล่นเครื่องเล่นเยอะเลยนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปไว้ข้างล่างนะครับก็จะทิ้งลิงก์ไว้เนาะก็มันจะมีคลิปที่แบบผมเล่น roller coaster เดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้น่าจะคาดว่าน่าจะได้ลง4 ทุ่มของญี่ปุ่น2 ทุ่มของไทยน่าจะประมาณนั้น ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะกลับโรงแรมเนาะไปดูโรงแรมเรา นี่นะคะวันนี้คือให้ดูวิวไฟนะอย่างสวยเลย เนี่ยทุกคนถ่ายนานขนาดต้องชาร์จแบตอะครับ อุ้ยเหมือนฝนจะตกอีกแล้วคือแต่ก็มีแน่เรื่องน่าเสียดายอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือพอหมอกลงอะเพราะว่าฝนตกไงหมอกมันก็ลงแล้วเราก็ไม่เห็นภูเขาไฟฟูจิอะโอ้โหเน้นๆเลยฝน แล้วคือไม่ใช่แค่มันถ่ายไม่ได้นะอันนี้พูดถึง roller coaster นะที่ผมไม่เล่นอะเพราะว่ามันต้องรอคิวชั่วโมงนึงอะใครจะไปรอ บันไดอันนี้ตื้นๆผมขับจักรยานลงเลย ว้าวทุกคนทางเปลี่ยวมากเลยก็ตอนนี้นะครับผมเพิ่งรู้นะว่าอันนี้มันคือบ้านไม่ใช่โรงแรมทุกคนก็แบบก็ Amazing นะแต่ว่าบ้านแคบไปหน่อย เนี่ยทุกคนตรงนี้เหมือนกันแล้วแต่ว่าเราจะจอดตรงไหนผมก็ยังไม่รู้ ทุกคนเขาออกรถกันหมดแล้วอ่ะทีนี้ก็เหลือแค่ผมแล้วผมควรออกตามเขาไหม เอาออกก็ได้ ข้างๆก็เป็นคลองนะฮะ คือตอนนี้บ้านมันดูน่ากลัวมากเลยแล้วแม่ผมก็บอกให้ผมอยู่ในรถนะ เอาละครับทุกคนครับตอนนี้นะครับแสงจ้ามากแล้วก็กะว่าเราจะกินข้าวก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอมาพร้อมเพื่อนๆเนาะก็จะได้มีเพื่อนกลัวด้วย กินข้าวเสร็จแล้วนะครับก็ไปกินเนื้อย่างมานะแล้วก็เราก็จะมากลับบ้านกันเป็นรอบที่2นะครับผมก็ทางมันก็ดูแปลกไปกว่าเดิมนะผมว่าหรือว่าคิดไปเอง เอาทุกคนมันไม่ใช่ทางเดิมอีกแล้วอ่ะผมเริ่มวิวอีกแล้วอ่ะ รถมันไม่ใช่นะตอนนี้ผมกลัวมากเลยเนี่ย อ๋อรอดตายแล้วทุกคนแล้วเข้าผิดซอย คงจะที่นี่นะเป้าหมายสุดท้าย ว่าแต่รถเราก็หรูเหมือนกันนะเนี่ย ประตูหน้าบ้านก็เป็นประตูแบบโอ้โหเหล็กๆทองๆอะอะไรหรอ โหมันต้องมีล็อกด้วย รหัสครับ แล้วคืนนี้ฝนตกด้วยนะเนี่ยฝนตกปล่อยๆ โหทุกคนมีกุญแจหลอกด้วย อ้าวอย่าบอกนะว่าบิดไม่ได้อีกอะ เอาแล้วมีที่ไขกุญแจ2อันอย่าบอกนะว่าต้องเอา2อันมาไขอะ เวลานานผ่านไปก็ยังคงเปิดไม่ได้ อ่ะทุกคนอยู่ดีๆประตูมันก็แง้มออกมานิดนึงอะแล้วมันก็มีกลไกข้างในอีก ตอนนี้เราคาดเดากันว่าถูกล็อกจากข้างในนะครับ เอาละครับทุกคนเมื่อกี้โทรคุยกันเขาบอกว่าจะมาถึงแล้ว แล้วเมื่อกี้ขันไม่ออกด้วยอ่ะทุกคนคือแบบ คือมันจะมีที่ล็อกอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อ่ะ เอ้ยใช่เพื่อนไหมอ่ะมันมีรถมาแล้ว อ้าวสรุปแค่ปิดตรงกลางก่อน จบ ทุกคนดูห้องห้องก็กว้างอยู่ เฮ้ยเหมือนมันมีหลายชั้นทุกคน โหทุกคนครับผมไม่รู้เลยอ่ะเขามาปุ๊บเราเปิดได้ปั๊บอะครับทุกคนเราเปิดนั่งเปิดอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงไม่ได้ครับทุกคน เดี๋ยวดูเขาคุยกัน
น้องกูเยหลบให้แบบป๊า
เนี่ยเขาอะเช่ารถเอาผาดโอ้โหสุดยอด โหพรมจริงปะเนี่ยใช้รองเท้าเหยียบ จริงเหรอนี่ของเด็กจริงเหรอ จริงอ่ะมันของเด็กยังไงเนี่ยคุณจะว่ามันใหญ่มากเฮ้ยป้ามาดูนี่ดิทุกคนห้องมันทะลุต่อกัน ว้าวสุดยอดแล้วตัวโอ้โหตรงนี้ห้องกว้างมากเลยห้องกินข้าวไปขึ้นไปดูชั้นบนกัน นั่นนะครับขึ้นไป ก็จะประมาณนี้สำหรับห้องนี้อันนี้เราจะเชื่อมกันได้อีกแน่เลย เฮ้ยทุกคนดูดิมันมีอ่างแบบใช่ไงญี่ปุ่นต้องมีอ่างอยู่แล้วแล้วก็มันเป็นแท่นขึ้นไปนะส่วนตรงนี้ก็เป็นที่อาบน้ำ ประทับใจครับทุกคนประทับใจสุดๆอ่างก็ลึกพอสมควรใหญ่พอสมควร ข้างในก็เป็นห้องนอนอันนี้ก็ห้องนอนนี่ก็ห้องนอน อันนี้ก็เป็นอ่างเหมือนเดิม ส่วนสองห้องปริศนานี่เรายังไม่รู้นะครับเอ้ยห้องนี้เข้าได้ปะเข้าได้ด้วยอ๋อห้องน้ำอีกรอบ นี่ครับทุกคนเป็นส้วมแบบอุ่มได้เดี๋ยวไปถ่ายอุ๊ยมีห้องในนี้ด้วยอ่ะทุกคนเป็นระเบียงใช่ไหม
เป็นระเบียงครับ
ว่าแล้ว นี่คือทางออกเฮ้ยเดี๋ยวห้องนี้ห้องอะไรอ่ะเราเข้าไปดูครับทุกคนเปิดแฟลชหน่อยเปิดแฟลชปิ้ง
ห้องอะไรรู้ไหมห้องอบซาวน่า
อ๋อ ห้องอบซาวน่ามีด้วยเหรอแล้วห้องเนี้ยห้องซักผ้า ฮะตรงนี้ก็เป็นที่ฉี่เหรอ
ใช่
ฮะตรงนี้ก็มีประตูครับทุกคนอย่าบอกนะว่าห้องน้ำอีกอะโอ้โหเดาไม่มีผิดครับทุกคน ทุกคนครับผมมีอ่างและมีห้องน้ำแทบจะแบบ10กว่าห้องเลยไหม สับสนมากเลยมาปุ๊บก็อ้าวเฮ้ยอันนี้ ห้องครัว อันนี้โต๊ะอาหารส่วนอันนู้นก็ทะเลาะไปอันนู้นโหทะลุนะทะลุไม่ใช่ทะเลาะ นี่ครับทุกคนตอนนี้มีฮีเตอร์ด้วย อ๋ออันนี้ไม่ใช่แอร์นะคะฮีเตอร์ ที่กดหาเจอสักทีเย่ ป๊าป๊าเอาขึ้นไปไหนอะ นี่คือห้องครัวนะครับต้องแอบมารีวิวก่อนที่คนจะมาเอ้ยตกใจแล้วเนี่ยทำอาหารอยู่ดีแห่ อ่ะสบายสบายแล้วผมอยากขึ้นข้างบนน่ะ ชึบ นี่ไง อันนี้ห้องของเรา ทำไมห้องมันช่างคับแคบไม่เหมือนห้องของคนอื่นเลย ห้องของคนอื่นนี่โอ้โห มีอ่างมีห้องน้ำห้องเราไม่มี ไม่กล้าเปิดประตูไหนสักประตูเลยมันสับสน บันไดก็อันชันพอใช้ได้เลยนะคะ ขอตัวอาบน้ำก่อนละกันก็ อุ้ยฮีเตอร์ร้อนแล้วเนี่ย ขอตัวอาบน้ำก่อนละกันก็เดี๋ยวเจอกันอาบน้ำเสร็จนะ มันจะได้เจอกันเปล่าไป ทุกคนครับก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะ อันนี้คือห้อง private ครับผมเข้ามาเพื่ออัดคลิปโดยเฉพาะ ก็คงไม่ได้อัดต่อแล้วนะก็ เจอกัน EP 3 ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ลืมบอกเลยว่ามันจะมีวันละ EP นะครับ 7 วันก็ 7 EP ไปเลย แล้วเดี๋ยวผมมีตอนรวมด้วย เดี๋ยวผมจะลงตอนรวม